ครับ มื้อนี้พบกับบรรจง Family คือเก่านะครับ มื้อนี้พ่อก็พามาไต่เห็ดคือเก่านะครับ นี่ครับ เห็ดพ้อแล้วครับ ดอกหนึ่ง
ไปลูก ไปเร็ว
ครับ เห็ด
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ พ้อดอกแรกก็เห็ดไข่เลยพี่น้อง
ไข่เขียวนั่น
เห็นบ่ครับ เดี๋ยวเขี่ยออกนี่ลูก เห็ดไข่เขียวๆ เลย นี่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะลูก เห็นบ่พี่น้อง โอ้ งามๆ เลยครับผม ดอกเห็ดไข่ครับพี่น้อง อันดินแล้งๆ ครับ เอาเก็บเลยลูก เออ เห็นบ่ โอ้ งามๆ พี่น้อง โอเคครับผม ได้แล้วดอกแรกเลย โอ้ดอกเขียวๆ
เขียว
งามหอมๆ เลยครับ หอมปะ
ยาดม
อ่ะ โอเคพี่น้อง ไปต่อครับผม ได้ละดอกหนึ่งครับ พ้อกันประมาณ 2 ทุ่มนี่แหละครับ 2 ทุ่มน้อยๆ ครับผม เข้ามากับไฟเต็มโคกแล้วพี่น้อง คนหลายหลาย ดินก็แห้งๆ ดอกครับ แต่ว่ามันหึงออกครับพี่น้อง เขามาไต่ก็ได้หลายอยู่ เลยพากันมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้พอได้กินเนาะพี่น้อง
มองนี่แล้วพ่อ มองที่ตอนปีหันมาก็บอกไว้เลย
โอเคครับผม เราไต่ไปเบิ่งเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอาเลย
เห็ดนั่นแหละ
หึ ใส่ เอา เคลียร์เบิ่งลูก เคลียร์เบิ่ง
เห็ดอะไร
เอามีดเดี๋ยว เดี๋ยว เคลียร์เบิ่งหมู่มัน นี่พี่น้อง เห็ดหน้าแหล่พะนะ ถ้าเห็ดพวกนี้มันออกเป็นหมู่เด้อครับ นี่ นี่ นี่ดอกนึง
ไหน
นี่เด้ เห็นไหมนั่น
นี่หน่อย
นี่ครับ ดอกน้อยๆ ครับ
มีทับไปไหน เก็บเลยป่ะนี่
เอาเลย
ปั๊บ นี่ดอกน้อยๆ นำ
ดอกนึงน้อยๆ เห็นบ่ เห็ดกำลังออกเด้พี่น้อง บ่ต้องเอาหรอกลูก
ตรงมันได้
เอาเลย ถ้าเอาตีนมันนั่นนะแม่ พอเอาตีนมันเลย โอเค ไปต่อ เฮาไปต่อ หาเบิ่งดีๆ ลูก เอาไม้เคลียร์ เอาไม้เคลียร์
ยังว่ามันขาวๆ อยู่แล้วก็เลยเก็บ
บ่มีเวลามาหาคือเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เลิกงานมาก็ 4 โมงแล้วครับ 4 โมง 5 โมงแล้ว ก็พอได้มาหาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ได้ก็สิพอได้กินพอได้ป่นนี่แหละครับผม หาไปเรื่อยๆ ครับผมพี่น้อง มากับลูกชายครับ กับพี่ชาย พี่ชายเอาไปทางพู้น บ่รู้ว่าเห็นเห็ดคือบ่เห็นบุพี่น้อง พ้ออีกดอกหนึ่งแล้วครับผม เห็ดหยังลูก
เห็ดหน้าแหล่
เห็ดหน้าแหล่พะนะพี่น้อง นะครับ โอ้ย ดอกงามๆ พี่น้อง นะครับ นี่มันแห้งดอกพี่น้อง เอาเก็บไว้ลูก
มันสิเน่าแล้ว มันแข็ง
มะนาวดอกมันแข็งสิ
แต่มันแข็ง เห็ดดินมันแก่น ได้กะตา
มาใส่น้ำมันใจไป
มา
ดินแข็งๆ เนาะพี่น้อง แต่ว่าก็มีเห็ดออกอยู่ครับ ออกทุกเห็ดเลยนะครับ เห็ดนาแล เห็ดไข่ เห็ดน้ำหมาก เห็ดปวกเนาะ ออกทุกเห็ดเลยครับ หืม ยังลูก อุ้ย ยังลูก เฮ้ย ไหน อุ้ย เห็ดไข่ตัวเนี่ย
แม่น
โอ้ เห็ดไข่บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เห็ดไข่แห้งครับ โอ้ เห็นบ่ครับ เขียวครับ โอ้ย เห็ดไข่หน้าเขียวครับพี่น้อง
นี่แกไม่ใส่เห็ดนะ
เห็นบ่ครับ
เบิ่งขา
โอ้ นะครับ ขาบักใหญ่เลยพี่น้อง โอเค ไปใส่ตาไว้ลูก
มาใส่ตายายไว้
<laughs> มาพ้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่คือเอาล่ะครับพี่น้อง
ใส่เฮาไปทางบ้านเฮา
พูดอ่ะ เต็มตาแล้วเห็ดไข่อ่ะ
เออ
โอ้ย ขึ้นหลายเนาะ พูดอ่ะ ให้เบิ่งดอกนี้เบิ่ง
กดได้เมื่อคืน
กดได้เมื่อคืนบ่แม่นน้อยๆ แหม
โอ้ น่ะพี่น้องเอ้ย มีแต่เห็ดไข่เลยครับ ล้วนๆ เลยครับผม
ยางมาเห็นขี้คือกินหักเลย
ครับ เพิ่นมาแต่บ่าย 3 มื้อนี้ครับ เพิ่นทันได้กลับบ้านอยู่พี่น้อง 2 ทุ่มแล้ว
ก็สั่ง
เฮ้ย มาดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ เห็ดไข่ครับ
เห็ดไข่ออกค่ะ
โอ้ย ซ้ายพอครับพี่น้องพุ่น ดอกใหญ่เลยครับเบิ่งครับ โอ้ เห็ดไข่เขียวพี่น้อง โอเคครับผม โอ้ย งาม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 พี่น้อง ไต่ต่อ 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 มันแห้งๆ มันคือออกแล้วนั่นเหรอ เนาะ
นั่นเห็นบ่
นั่นเห็นบ่นั่น ได้อีกเลย
เขาว่าอยู่ในนี่มีหลายเด้อนี่
เนี่ย หลานก็ได้ กดเอา
หาเบิ่งลูก
กดเอาอยู่คืนเดียวเมื่อคืนนี่ออกนี่นะ นี่ว่ากันเขาก็ได้ดอกใหญ่ได้อยู่นี่
แห้งๆ เนาะ ออกดีเนาะ
มองใดนี่
บ่รู้แล้ววันนี้
เฮ้ย รถมันหน่อยหนึ่งเนี่ย รถตัวเนี่ย รถทางเขานะ ไปย่างตากมาหั่นเนาะ
เริ่มหลงโคกแล้วพี่น้อง <laughs> โคกน้อยๆดอกครับ แต่ว่าก็หลงได้อยู่พี่น้อง โอเคครับผม โอ้ ม่วนๆครับพี่น้อง คนมาไต่เห็ดหลายครับ ทั้งพี่ทั้งน้อง ปู่ตา ตายาย ลุงป้าน้าอาครับผม นี่นะครับ หน้าเห็ดก็สิจั่งซี้แหละครับ พ้อกันในโคกเห็ด ม่วนๆครับพี่น้อง มาพ้ออีกแล้วครับพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ เห็ดหยังน้อนี่ โอ้ เห็ดปวกตัวนี้พี่น้อง เห็ดปวกครับ เห็นบ่ครับ เห็ดปวกหน้าแล้งสิเป็นประมาณนี้แหละครับ
ได้ไงเห็ดปวกหน้าแล้ง แข็งแล้วก็ดอกมัน เห็ดดอกแข็งแข็ง
เห็นบ่ครับ มันแล้งมันก็เป็นแห้งๆแตกๆที่แหละครับ
งาม
เห็นบ่พี่น้อง งามอยู่ครับ โอเคพี่น้อง เอาไปใส่ตาไว้ลูก
พี่ใจ
ดินแห้งๆซุ่มๆดอกพี่น้อง มันบ่ กะงงคือกันครับว่ามันออกโคบตอนแห้งๆครับ ปีนี้ เออ แปลกๆพี่น้อง ครับ คนก็หลายพร้อมเด้พี่น้อง ได้กันทุกคนพร้อมเด้ บ่แม่นว่าบ่ได้เด้ครับ ได้กันทุกคนเลย เป็นหยังน้อนี่ โอ้ บ่แม่น ดอกไม้ ไปพี่น้อง หาไปเรื่อยๆครับผม หาไปเรื่อยๆครับผม นี่หยังล่ะ ฮะ
เห็นบ่
โอ้ย เห็ดไข่ใหญ่พี่น้อง โอ้ย น้องชายเห็นอีกแล้ว ลองเปิดเบิ่ง โอ้ย อยู่ใต้พุ่มไม้พี่น้อง
เบิ่งควายของเขาอยู่เชียน้ำ
ว้าย เห็ดไข่เขียวพี่น้อง เห็ดไข่เขียว ดอกงามๆเลยครับผม
อุ้ย ขาก็ใหญ่
เดี๋ยวมันขาก็ใหญ่พะนะ พุ่นน่ะ พี่น้อง อู้ งามอีหลีครับผม เอาลูกเก็บ ลูกเก็บ
เอาเลิกๆเลย
โอ้ย ดอกงามๆเลยพี่น้อง เห็นไหมครับ โอ้ เขียวๆงามๆเลยครับ โอเคครับผม ไปหาต่อ หาต่อลูก ดินแห้งๆเลยครับ ดินแห้งๆ เสียบ้างลูก อยู่ใต้พุ่มไม้อะ
เดี๋ยวบ่เห็นเลย แต่ดีมันหลง ใจ
ใส่ตาไว้นำลุงใจไป
ใส่ตาไว้
ที่นี่แห้งมันก็ออกดีพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง หาต่อครับผม หากันไปเรื่อยๆ ครับ โอ้ย ย่างลาแล้วพี่น้อง หึ ยัง คล้ายๆ สิ พ้ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ อยู่ใต้หญ้าเลยครับ
เห็นขา
เบิ่งครับ
เกือบบ่เห็น
บานแล้วพี่น้อง โอ้ ดอกงามๆ เลยครับ
โอ้ย ขาไก่ใหญ่
โอ้ย เยี่ยมเลย ขนาดนี้ หอมๆ ครับผม
หอม
เดี๋ยวขอถ่ายรูปครับ นั่งลง ใส่ เห็นหยัง ไหนรอไหน โอ้ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ครับ เห็ดไข่ เห็ดไข่ โอ้ ดอกใหญ่ซะด้วย
ไปห้องนี้จ้ะ นี่จ้ะ
นี่ดิ
โอ้ เป็นสภาพ พออยู่ใส่อีก
สองดอกเลยพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ กัน เดี๋ยว โอ้ โอเค ใส่กะต่าไว้ครับ โอ้ มีแต่เห็ดไข่นะพี่น้องมื้อนี้ โอ้ ได้เต็มป่นแล้วพี่น้อง พุ่น ได้เห็ดไข่ล้วนๆ เลยครับ ดอกใหญ่พร้อม โอเค หาต่อพี่น้อง หาต่อไป ก็หายากอยู่ครับ แต่ว่าพ้อกะพ้อ เห็ดไข่ก็พอได้ป่นอยู่พี่น้อง ดอกมันแข็งดีครับ แต่ว่าคนก็เริ่มเงียบแล้วเด้ครับ <laughs> บ่ได้ยินเสียงคนละ สงสัยเขาจะพากันกลับแล้วล่ะ เดี๋ยวเราก็หาต่อไปอีกจักคราวครับพี่น้อง โอเคครับผมพี่น้อง ก็หามาพอสมควรแล้วเนาะครับเนาะ หาจนรอบโคกแล้วครับผม คนก็หลายแล้ว แล้วบ่เป็นหยังครับพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องไว้คือเก่าเนาะครับเนาะ บรรจง Family ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับ ว่าได้ส่ำใด หมู่เพิ่นก็สิกลับแล้วครับ เห็นไฟมา ของไฟแล้ว หลายบ่วู้นี่ โอ้ ได้ป่นอยู่ดอกพี่น้อง มีแต่เห็ดไข่ครับผม โอ้ งามๆ ครับผม เดี๋ยวเบิ่งหมู่เพิ่นก่อน เซียนเห็ดครับ ได้ปะ โอ้ คนนี้ก็พอๆ กันแล้วครับพี่น้อง
ค่ะเห็ด
มีแต่เห็ดไข่เลยครับผม พูดโอ้ย งามๆ ทั้งนั้นเลยครับผม โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้คือเก่าครับผม บรรจง Family ครับ ผมครับ ก็ได้พอกินพอป่นแล้วครับผม ได้หลายอยู่ดอกครับ ประมาณ 10 กว่าดอกอยู่ดอกครับ เห็ดไข่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ บรรจง Family ครับผม มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์คือเก่าครับผม มื้อนี้มากับลูกชายกับพี่ชายครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม